คอลัมน์ ทรรศนะ โลกและประเทศไทย บ้าก็บ้าวะ เห็นว่าราคาทองช่วงนี้ปาเข้าไปถึง เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ต่อทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไปแล้วถึงขั้นนั้น หรือถ้าว่ากันตามราคาตลาดโลก พุ่งขึ้นไปถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อทองคำหนึ่งออนซ์แล้ว แถมทำท่าว่าจะพุ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ระดับทะลุเพดาน ทะลุหลังคา เลยไปถึงอวกาศ เอาเลยก็ไม่แน่ อันเนื่องมาจากความเป็นไปของฉากสถานการณ์โลกที่ออกจะหนักไปทางใกล้บ้า ใกล้ฉิบหาย ตายโหง ตายห่า ยิ่งเข้าไปทุกที แค่เฉพาะคุณปู่อิหร่านที่ถูกคุณพ่ออเมริกาใส่เรือบรรทุกเครื่องบินไปจ่อหน้าบ้าน จ่อปากประตู ก็น่าจะสะดุ้งจนเรือไหวกันพอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะมีทองเท่าหนวดกุ้ง หรือหนวดอะไรก็แล้วแต่ เพราะถ้าหากมันเกิดตุ่มๆตามๆขึ้นมาเมื่อไหร่ ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศที่มีแหล่งน้ำมันอันดับสี่ อันดับห้าของโลก อย่างอิหร่าน ที่ไม่สามารถผลิตน้ำมันใดๆออกมาสู่ตลาด แต่ยังอาจลุกลามไปสู่การปิดเส้นทางเข้าออกของเรือขนส่งน้ำมันที่มีปริมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ลามไปถึงฐานทัพอเมริกาในตะวันออกกลาง ที่อาจถูกบึม ถูกบอม ปั่นป่วนระเนระนาดไปทั่วทั้งภูมิภาค และนั่นย่อมส่งผลให้ราคาน้ำมันทะลุเพดาน ทะลุอวกาศ ไม่ต่างไปจากราคาทองคำ นั่นแล แล้วเผลอๆ การซัดกันไป ซัดกันมา ระหว่างบรรดาผู้มีพลังอำนาจทั้งหลาย มันอาจไม่ใช่แค่อาศัยรถถัง ปืนใหญ่ จรวด โดรนโน่น โดรนนี่ ถึงจะวัดตัดสินกันได้ว่าใครแพ้ ใครชนะ แต่อาจไปไกลถึงขั้นเลี่ยงไม่พ้น ต้องงัดเอาอาวุธมหาประลัย อย่างอาวุธนิวเคลียร์ เข้ามาเกทับลับแหลกกันจนได้ ยิ่งเมื่อสนธิสัญญาการควบคุมอาวุธชนิดนี้ ที่รู้จักกันในนาม New Start มันได้หมดอายุลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังไม่มีใครที่มีทีท่าว่าคิดจะต่อสัญญาให้ยืดยาวออกไปกว่านี้ ผู้ที่เคยลงนามเซ็นสัญญาดังกล่าวเมื่อช่วงปีคศ สองพันสิบ อย่างอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย นายเดมิทรี เมเวเดฟ ท่านเลยอดไม่ได้ที่จะต้องออกมาคาดการไว้ว่ายุคแห่งการแข่งขันด้วยอาวุธนิวเคลียร์น่าจะเริ่มเปิดฉาก เปิดผ้าม่านกั้งในอีกไม่ช้าไม่นาน นับจากนี้ และก็น่าจะเป็นไปตามที่ท่านคาดคาดเอาไว้นั่นแหละ เพราะผู้ที่ตั้งตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซีย อย่างเลขาธิการนาโต้คนปัจจุบัน นายมาร์ค รูธ นอกจากเขาจะออกมายุมาเชียร์ให้บรรดาชาติยุโรปที่ติดเชื้อโรครัสโซโฟเบีย หรือโรคกลัวรัสเซียอย่างชนิดรักษาไม่หาย ให้เร่งเพิ่มงบประมาณทหารจากระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขึ้นไปไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แถมยังชี้แนะชี้นำให้เอาเงินงบประมาณที่เพิ่มขึ้นไปถึงขั้นนี้ไปลงทุนสร้างอาวุธนิวเคลียร์ไว้สู้กับรัสเซียให้ฉิบหายตายโหงตายหาหรือให้บ้ากันไปข้าง อาจเพราะอะไรต่อมีอะไรเหล่านี้นี่แหละ ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ราคาทองมันทะลุฟ้าทะลุอวกาศปาเข้าไปบาทละ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เพลอเผลออาจเลยไปถึงหลักแสนเอาเลยก็ไม่แน่ แต่ยังทำให้สถาบันหรือองค์ที่คอยทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างความเป็นไปของสถานการณ์โลกโดยอาศัยนาฬิกาเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกเรียกกันว่า Doomsday Clock หรือนาฬิกาวันสิ้นโลกอะไรประมาณนั้นยังอดไม่ได้ที่จะต้องหมุนเข็มนาฬิกาให้ใกล้ไปถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนหรือช่วงแห่งความฉิบหายตายโหงตายห่าทั่วทั้งโลก ชนิดเหลืออยู่แค่แปดสิบห้าวินาทีหรือนาทีกว่าๆเท่านั้นเอง อันถือเป็นช่วงเวลาใกล้วันสิ้นยุคมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา อันนี้ถ้าว่ากันตามคำพูดคำจาของนายอเล็กซานเดอร์เบลประธานองค์กรและสถาบันดังกล่าว อย่างไรก็ตามขณะที่โลกกำลังใกล้ฉิบหายตายโหงตายห่า การเลือกตั้งบ้านเราก็กำลังเข้าได้เข้าใครยิ่งเข้าไปทุกขณะ และจะด้วยเหตุเพราะปวงชนชาวไทยทั้งหลาย ท่านอาจไม่ค่อยหลงเหลือสติมากมายสักเท่าไหร่ แต่หนักไปทางชอบสตังค์นั่นแหละเป็นหลัก พรรคการเมืองที่เคยเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศอย่างพรรคเผาไทย ท่านก็เลยคิดหาทางแลนสไลด์ด้วยการงัดนโยบายสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละเก้าคน หรือหันไปแจกเงินวันละเก้าล้านบาทให้ใครต่อใครเอาไปดื้อๆ โดยไม่จำเป็นต้องสนใจความถูกความผิดกระทั่งความดีความชั่วเอาเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเมื่อต้องเจอกับโลกที่ใกล้บ้ายิ่งเข้าไปทุกที แล้วยังต้องเจอกับการเลือกตั้ง ที่น่าจะเพิ่มความบ้าหนักขึ้นไปใหญ่ สงสัยว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้คงต้องไปหย่อนบัตรให้กับพรรคทางเลือกใหม่ของคุณน้องเต้กันแทนที่ เพราะแค่วิดพื้นสี่สิบทีก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ชัวร์กว่าไม่ต้องเสียเวลาไปสุ่มไปลุ้นว่าใครได้ใครไม่ได้ เก้าคนเก้าล้านในแต่ละวัน แถมยังสามารถเอาเงินที่ได้นั่งยานอวกาศไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลบนดาวอังคารดวงจันทร์ดาวพฤหัสได้อีกต่างหาก เรียกว่าไหนๆจะบ้าก็บ้าวะกันทั้งที ก็น่าจะบ้าให้มันสุดๆกันไปเลย